วันอาทิตย์ที่ 5 มกราคม 2568 นายเกรียงไกร ปัญญาพงศธร นายอำเภอเมืองตราด มอบหมายนางสาววีรยาสารเกต พัฒนาการอำเภอเมืองตราด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ร่วมกับเกษตรและประมงอำเภอเมืองตราด จัดกิจกรรมการแข่งขันหมูสามชั้นต้มสับปะรด ในงานกาลครั้งหนึ่งคิดถึงตราด สืบสานตำนานวัดบุปผาราม 373 ปี ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 4-8 มกราคม 2568 ณ วัดบุปผาราม ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด กิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานและอนุรักษ์เมนูอาหารพื้นถิ่น และยังเป็นการนำวัตถุดิบที่ปลูกในชุมชนคือสับปะรดมาใช้ในการประกอบเมนูอาหาร มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 5 ทีม ทีมละ 3 คน มีภูมิลำเนาในพื้นที่อำเภอเมืองตราด ผลการแข่งขันรางวัลชนะเลิศทีมครัวหนองคันทรง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ทีมปกครองวังกระแจะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ทีมบ้านเกาะกันเกรา รางวัลชมเชย 2 รางวัล ทีมประทัดตา และทีมแม่บ้านเกษตรบ้านคันนา วัตถุดิบหมูสามชั้นต้มสับปะรดประกอบด้วย หมูสามชั้น สับปะรด น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลอ้อย เกลือ กะปิ พริกไทย หัวหอม กระเทียม รากผักชี น้ำเปล่า น้ำมันพืช วิธีทำ 1. ผัดสามเกลอกับหมูสามชั้นให้หอม 2. เมื่อหมูเริ่มสุก ใส่สับปะรดผัดรวมกัน 3. นำใส่หม้อต้ม เติมน้ำเปล่าให้พอเหมาะ ตั้งไฟให้เดือด ทยอยช้อนฟองออกเรื่อยๆ 4. ปรุงรสชาติ ต้มจนเนื้อสับปะรดนิ่ม ชิมรสชาติ หากจืดหรือหวานสับปะรดเกินไป ตัดรสด้วยเกลือป่น นอกจากกิจกรรมการแข่งขันหมูสามชั้นต้มสับปะรดในงานดังกล่าว สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองตราด ยังได้เชิญผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปที่สนใจ เข้ามาจัดบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์ เพื่อเป็นการส่งเสริมช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จำนวนทั้งหมด 22 ผู้ประกอบการ ทั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และส่งเสริมให้ผู้ประกอบการมีช่องทางการตลาดในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้น